โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ อ้าว ร่วงเฉย โอเคครับ ยินดีต้อนรับสู่bedwar นะครับ โอเค ด่าน1-1นะ โอเค คุณตี้อยู่สีอะไรครับตอนนี้
ไม่บอกครับ
สีแดงใช่ไหมครับ โอเค ผมอยู่สีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกระซวกนะครับ กระซวกคุณนะครับ อันดับแรกเราเริ่มจากอันนี้เนาะ แล้วก็เอาเป็นขวานแล้วกันนะ ปึ๊บ แอปเปิลทองซะหน่อย พอแค่นี้พอไป let's go โอเค ไปเลยไปเลยเห็นปะสีเหลือง ดูซิเราจะมากระซวกกัน โอ้หวัดดี มาแล้ว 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 โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วมาแล้ว มาแล้ว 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 เร็ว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 ก่อนนี้มันจะเกิดครับ เร็วเร็วอู้เรียบร้อย อู้เรียบร้อยเตียงแตก อู้เตียงแตก โอ้ยังโหดเลยทำไมเราโหดจังเลยนะนะทำไมเราโหดจังเลยอู้โอ้ล่วงแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหกินก่อนเลยอันดับแรก มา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 โอเคโอเคอู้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 เกือบตายเกือบตายแจ๋วเลยแอปเปิลทองใช่ไหมกินเข้าไปกันเป็นไงเป็นไงเป็นไงยังโหดอะอัพเกาะซะหน่อยนี่โอ้เกาะ enchant ละมาเอาอะไรดีเอาอันนี้นี่มายิงไงอู้ล่วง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 เร็วเร็วเร็วรีบไปรีบไปโอ้โหเร็วเร็วเร็วก่อนมันเกิดนะครับชิบหายไปฮึบเดี๋ยวอู้เกิดแล้ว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 เหรอเกิดแล้วเหรอเกิดแล้วเหรอเกิดแล้วเหรอแล้วเหรอเกิดแล้วเหรออู้เรียบร้อยเรียบร้อยทีมเงินตายครับเรียบร้อยเตียงแตกสวยเตียงแตกครับสวยงามอู้อู้อู้เกิดแล้วเกิดแล้วอุ้ยแหลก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 อู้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 ตายเป็นไงตี้เก็บ2ทีมแล้วนะ
เหลือแค่หนึ่งเลย
อ้าวสวยดิสวยสวยเป็นไงมามาเหลือผมกับคุณแล้วนะครับคุณตี้คุณจะไหวป่ะครับตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับสีแดงใช่ไหมสีแดงใช่ไหมผมเก็บมา2ทีมแล้วนะครับคุณตี้เดี๋ยวความตายค่อยๆคืบคลานไปหาแล้วนะโอเคความตายค่อยๆคืบคลานไปหายังไงยังไงยังไงอู้ดาบดาบดาบอู้ลองล่วงนะลองล่วง อู้เป็นไงบอกแล้วระวังร่วงนะครับระวังร่วง เราเป็นห่วงไว้เป็นห่วงเป็นใย เอ้าแล้ว emerald อยู่ไหนอ๋อนี่ emerald
แล้วชุดกูก็หาย
อะไรนะ มันก็จะ up มันก็จะลดลงไงความแรง คุณตี้อยากตายแบบไหนบอกผมได้นะครับ อยากตายแบบไหนล่ะครับ อ้าว คุณแม่คุณตี้อยากตายแบบไหนครับ ทรมานป่ะครับหรือว่าแบบไหนดี แบบค่อยๆตายหรือว่าเอาอะไรดีครับ อะไรนะครับ ผมจะอ่อนให้แล้วกันนะผมจะไม่แบบอัพชุดนะ ชุดผมเอาแค่นี้พอนะครับชุดเหล็กไม่เอาชุดเพชรนะ แบบคุณตี้อยากตายแบบไหนบอกได้นะครับ อัพอะไรดี
เฮ้ยถูกแล้ว
อัพดาบแม่งเลยนี่เป็นไงดาบแรงขึ้น
ไม่ใช่30แล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิเอา เอา โอ้โหกลัวครับกลัวจนออกจากเกมอ่ะโอ้โหกลัวโอเคครับผมอยู่สีขาวนะครับคุณตี้อยู่สีเกย์ใช่ป่ะ
สิเก
เป็นเกย์ใช่ป่ะสีเทาใช่ไหมสีเกย์เดี๋ยวโดน
เราคืออะไร
ก็สีเทาไงสีเกย์อ่ะ เกย์มันอยู่สีเกย์เปล่า
เฮ้ย
เกย์ สีเกย์อู้เตียงแตกเตียงแตก อยู่สีเกย์ใช่ไหมโดนแน่ตี้อยู่สีเกย์ใช่ป่ะ ไอชมพูมาป่ะชมพูมาชมพูมาวู้ฮู้วู้
ไม่จะพูดนี่มันจะไป
ไม่กูจะไปเตียงไว้ไปแล้วไปแล้วเอ้ยสีเกย์ป่ะเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับชมพูแตก มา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  มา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 โอ้ก็แตกแล้วดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอ้โหไปนะโอ้โหเนี้ยหนีเป็นไง ตีมเจอกูแน่ เอ้ยตี เดี๋ยวผมก็จะแบบให้คุณตายทีมสุดท้ายแล้วกันนะ ดีไหม คุณจะตายทีมสุดท้ายนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปฆ่าสีอื่นก่อน ไม่งั้นคุณจะตายก่อนนะ แล้วแบบคุณก็ไปตีสีอื่นก่อนไง
เราเป็น toxic player นะ
เออถูกต้อง
มันมาสอง
เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นสีนั่นป่ะเอาเลยเล่นเลย
มันตี
เอาก็ตีมันดิ
ชีวิต อ้วก
เออตายไป เจออู้อู้อู้ตาย ชิบหาย โอ้โหมันฟาร์มอยู่ เอากินดิ อู้อู้กรอบเพชรชิบหาย
โอ้ยตก
เอ้า มึงตกทำไมเนี่ยโอ้โห
สีเหลืองกำลังมาทุกคน
มาไหนมาไหน เตียงอ่ะ เฮ้ยคุมแล้วเหรอคุมแล้วเหรอ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเตียงพังไปดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เป็นไง
อู้เตะเรียบร้อยครับฆ่าได้ เดี๋ยวสีเหลือง เตียงมึงกับเตียงกูไง หวานหวานเลยทีนี้ ที่
เจี๊ยบ
อย่ากดออกอีกนะ กดออกคือมึงแพ้เฮ้ยอย่าไปเตียงผมดิ ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอ ตี้ครับอยากตายแบบวิธีไหนดี คุณตี้อยากตายแบบวิธีไหนดีครับ
คิดว่าจะไม่ตายนะครับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวคุณเตรียมตัวตายนะผมจะไปกระซวกคุณถึงฐาน ทำอะไรอยู่หรอ ทำอะไรอยู่หรอ ทำอะไรอยู่หรออุ้ยธนูหมดแล้วธนูหมดแล้วทำไงดี
ไม่โดนนะ
ธนูหมดแล้วทำไงดีมาสิ
ไม่โดนอ่ะโอ้โหไม่โดนอะไร
โอ้โหอย่างเท่ครับดูเป็นไงเกาะ หวัดดีหวัดดี
มาแล้ว
ได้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 โอเคโอเคโอเค ไม่ใจเย็นอะไรไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ยธนูหมดทิ้งมันไปไม่ต้องใช้ โอเคมั่ว คุณไม่ต้องคุณอย่ามั่ว
เยอะเยอะ
คุณจะมาปาอะไร คุณโคตรมั่วเลย เตรียมตัวตายนะพร้อมตายยัง
ไม่ไหน
พร้อมตายยัง
เอามาแล้ว
พร้อมตายยังครับ ตายยังครับ ตายยังครับพร้อมตายยังครับพร้อมตายยังครับอู้พร้อมตายยังครับพร้อมตายยังครับ
ตึงอ่ะ
ไม่ใช้ดาบเหล็กก็ได้อ่ะไม่ใช้ดาบ อ่ะไม่ใช้ดาบเหล็กก็ได้เอาไม่ใช้ดาบเพชรอ่ะเดเด เดเดเดเอา
ไปโห
ตีดีตีดีเอาใช้ดาบหินก็ได้เอา กูใช้ดาบหินก็ได้
เอาไม่เปลี่ยนอ่ะเองไม่สุดเองอ่ะ
ใช้ดาบ เอาก็ใช้ดาบหินก็ได้เนี่ยใช้ดาบหินเนี่ยเอาตีกูดิตีดิ
ตัวเลย เดียว
ตีเอาอันนี้ไปกินนะ นี่ไง ลูกน้องกู เอ้าทำไมตายอ่ะกลับมาเหลืองมาบ้าน อย่าเพิ่งไปกลางดิเอาเสียงข้างก่อนค่อยไปกลาง
ไม่ทำเลย
เข้าใจไง ก็เราต้องเอาเสียงข้างก่อน
เฮ้ย
เอาแล้วกูล่วง เอาอุ้ยแหลกแหลกบล็อกแหลก
เอาเลยเลย
เอาแหลกแหลกแหลกความแหลกใช้ชีวิตป่ะ เอา โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย เอาแหลกแหลกแหลก แหลกเฉยเอาแดงมาจากไหนเอา เชี่ยอะไร
แบ็ค
โอ้โอ้ชี้ล่วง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 ชิบหายชิบหาย เอาไม่มาตี้โหไม่มาวะ เอาเหลืองมาแล้ว ชิบหายชิบหาย
เดินหลังเข้าเดินเข้า
เห็นแล้วแล้ว มีทั้งเหลืองทั้งแดงเลยใช่ไหม ดูทรงน่าจะแพ้ อู้ double kill double kill
สีแดงหลังถึงว่า
โอเคโอเคกูตายละ ทุบให้มันร่วงลงไป โอเคโอเคโอเค ตายหนึ่งตายหนึ่ง สวยสวยสวย
เอ้ย
สวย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  ตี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 เร็วเร็วเร็ว
ตายแล้ว
เอ้าเอ้าไม้นี่แหละ ไม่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 โอ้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 
สีแดง
มีเพชรกี่เม็ดเมื่อกี้
สักหนึ่ง
โอ้โหชีวิต
ลูกมันจะซ้
ไปมีคนมามีคนมา ใครมาวะ อยู่เอ้ยตี้มันอยู่ตรงนั้นไปตี้อยู่ตรงนี้ไปฟาร์มไปไม่ต้องสนใจ มันอยู่ข้างบนตี้มันอยู่ข้างบน ขึ้นไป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  ระวังระวัง ระวังระวังเอามันจะหนีทำไมมันจะหนีทำไมสู้มันดิสู้มันดิไม่มีดาบที่อะไรในมือมันคืออะไร ในมือคืออะไรไม่มีดาบอ่ะในมือมันคืออะไร
ข้างล่างข้างล่างมีตัวที่บอก
แป๊บนึงกินก่อนกินก่อนอย่าเพิ่ง
มีแค่ดาบไม้
เออก็อัพดาบดิ ตอนนี้มีทองกี่ก้อนแล้วในตัว
สองก้อน
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นตีขึ้นตีขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมีคนมามีคนมา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอาขึ้นไปดิเอา
ไม่เห็นเลย
เอาเชี่ย โอ้ตายเลย โอ้โหตายเลย โอ้โห ทำไมตี้มึงกักอะ